โอ้โหฉิวเลยนะฮะ เออโอเคนะ
ต่อนะครับ
เออปั่น
step มันง่ายๆเวลาไปว่าผมเดินอย่างนี้นะครับแล้วผมจะเล็งดีๆนะครับแล้วพอใกล้ๆจะถึงตำแหน่งที่นั้นผมจะพับอย่างนี้
โอ้โห อ่ะลงมาเลยครับลงมา
ไม่ได้
<laughs>
เนี่ยครับพอดูว่าแล้วผมก็แค่นี้ครับ
โอ้
โอ้โหคือแบบปกติไม่เคยโชว์ให้ใครดูนะครับ
บันไดเลื่อนยังปั่น
นี่
มามีกระโดดอีกอ่ะ
ไม่ฟังเลยครับขอโทษครับ
เอาบิด หลังจากที่
อ๋อเดี๋ยว
เมื่อกี้เราพักโฆษณา นะฮะมีลูกค้าเข้ามาในร้านเต็มไปหมดนะฮะ
พักยาว ครับ
ผมเลยต้อง โอ้ รอไม่ไหวแล้วกลับ <laughs> เมื่อกี้เราพูดค้างอยู่ที่ว่า
ระวังอย่าฉายไปทางนู้นนะครับเพราะมันมีตุ้มนั้นราคาไม่แพงครับเป็นเอาไว้สอนงานปีงานตรุษจีนนะครับปีใหม่นะครับ
อ๋อตุ้มไหนนะฮะ
เนี่ยครับมันจะมีที่เป็นโคมครับโคม
อ๋อโอเค
มีโคมใหญ่โคมเล็กเลยครับ
ผมเล็กเลย
โอเคตอนนี้โฆษณาแฝงครับต่อครับ
อ๋อโฆษณาไปอ่ะต่อ <laughs> เดี๋ยวนะตอนนี้ผมเมื่อกี้เห็นแล้วเห็นลูกค้ามาดูเต็มเลยเนาะ
ครับ
ก็คือมีแป้นมีอะไรแล้วพับได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คราวนี้มันรับน้ำหนัก
10 บาทครับ
ได้เท่าไหร่ฮะเชิญอย่างคุณน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะผม
มันรับจริงๆถ้าตามสเปคมันได้อยู่ที่ประมาณ100 110แต่พวกนี้จะไปบวกลบ
110 กิโล
มีลูกค้าผมน้ำหนักอยู่ที่130ก็ขี่ได้สบายๆนะครับ
ขี่ได้
แต่เพียงแต่ว่าพวกนี้ไอ้ลักษณะการขี่เนี่ยเวลาการปั่นเนี่ยมันไม่ใช่การเล่นผาดแผงท่าทางก็นั่งปั่นไปเรื่อยๆครับ
ใช่ใช่แหมใครจะไปเล่นอะไรเนาะ
คือคนนั่งปุ๊บ <laughs> ไม่บางคนจะแบบกระโดดย้ำมันจำได้นะครับเพราะมันแข็งแรงฮะ
โอ้โห อันนี้คุณสาธิตหน่อยได้ไหมโชว์หน่อยผมให้คุณโชว์เลยนะเป็นเจ้าของร้านนะ
ว่าจำ หมายถึงจำเหรอครับ
เจ้าของ อ่ะหมายถึงว่าคุณต้องกระโดดเลยนะ
ครับผมจะให้ผมกระโดดหรือให้รถกระโดดเดียว
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปโอ้เดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวรีบจังเลย
นะครับ
<laughs> เดี๋ยวโอ้
นี่
เดี๋ยว
พับโชว์ได้ไหมครับพับโชว์
โอ้ตาย
เพราะจริงๆเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ได้ไปขี่เหมือน
เดี๋ยวนี่มันหลุดเลย เฮ้ยเมื่อกี้คุณทำอะไรจริงๆ
ผมจำกระโดดให้เห็นนะครับ
คุณกระโดด เดี๋ยวแขนขาหัก
โอ้
อ่ะมาเริ่มต้นนะอันนี้ปรับเบาะขึ้นได้ไหม
ครับ เหลือคันนี้นะครับมันเป็นจักรยานไม่กี่คันในโลกใบนี้นะครับที่สามารถปรับให้เข้าได้เกี่ยวกับทุกคนที่อยากปั่นจักรยานนะครับ
อ่า ลองดู
ตัวนี้มันจะมีที่อยู่ในเดี๋ยวขออนุญาตผมไปเอาเครื่องมือก่อนนะ
ฮะ
อันนี้ครับ อันนี้มันเป็นอุปกรณ์พิเศษครับ
อันนี้ ฮะ
ภาษาไทยจะเรียกหกเหลี่ยมครับ
อ่าฮะ
ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกเฮกซากอน
อ่าฮะ
ตรงนี้นะครับเอาอันดับแรกนะครับก็คือ
เอาไปตรงนี้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เพราะว่าผมโอ้โหรอคุณจนแสงจะหมดแล้วเนี่ย โอเคตรงนี้
โอเคอย่างนี้ครับ
สว่างสว่างนะ
ที่ตัวนี้ที่ผมบอกว่าปรับได้เกือบทุกคนคือมันสามารถรองรับได้ตั้งแต่เด็ก6 ขวบจนถึงความสูง180 เซนติเมตร
อ่าฮะ
ทีนี้เราเริ่มต้นจากที่เตี้ยสุดกันนะครับ
เตี้ยสุดสมมติเด็กตัวเล็กๆเลย โอ้นี่เตี้ยแล้วอ้าวแต่แฮนด์
ฮะทีนี้ปัญหามันคืออะไรเขาไม่ถึงใช่ไหมครับเราปรับตรงนี้ลง มา
แบบ
โอเคพอจะถึงแต่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะช่วงแขนเขาสั้นกว่าเราใช่ครับ
มันเอื้อม เอื้อมมาก
อันนี้นะครับ หกเหลี่ยมที่ผมจะใช้นะมันก็จะอย่างนี้ครับ เราจะใช้ปลดล็อกที่ตรงนี้
อ๋อตรงนี้มันมีไขปลดล็อกได้ด้วย
ใช่ครับ
หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ทำได้เลยถ้าเกิดจะซื้อไปให้คุณหนูหนู
ได้ครับ ใช่ครับ คุณหนูๆก็จะสนุกกับการได้คืออาจจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อของคุณหนูๆด้วยนะครับพอปลดล็อกอย่างนี้ปุ๊บทีนี้สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นครับ
อ่าฮะ ฮะ เออ
แค่นี้ครับ
อ๋อ มัน
มันเป็นลักษณะการปรับเพื่อเป็นการปรับระยะช่วงแขนครับคือเราจะไม่ได้ไปยุ่งกับตัวถังอะไรแต่ใช้ในลักษณะของการปรับเนี่ยทีเนี้ยตรงนี้มันก็เลยจะตอบโจทย์กันที่ว่าได้ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่เพราะอะไร
อ๋อ มันมาข้างหน้าได้ อ๋อเข้าใจแล้วตอนเอื้อมใช่ไหมคือเอาเบาะลงแล้วก็จะเอื้อมได้แต่ว่าเราก็ต้องปรับแฮนด์ลงนิดนึงอะไรพวกนี้แต่
ใช่ครับ ใช่ ตัวนี้นะครับมันจะมีอย่างนี้ครับก็คือมันสามารถลงได้ถึงระดับนี้นะครับ
อ๋อไม่แต่พวกเบรก
แล้วอุปกรณ์ทุกชิ้น
เราก็หมุนเอา
ปลดใช้ หกเหลี่ยมเบอร์ 4ก็คือปรับไปข้างหน้า
อืม ไปได้หมุนได้
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันจะไม่ปรับตาม
แต่ว่าไอ้บิดนี้ได้เหมือนเดิมปกติก็บิดเหมือนเดิมรอบปกติ
ได้เหมือนเดิมครับ แต่อาจจะมองไม่เห็น display เวลาปั่นอย่างนี้ต้องก้มไปมองครับ
อ๋อโอเคโอเค
เปล่า <laughs> มันปลดล็อกแล้วก็หมุนได้เหมือนเดิมครับคือปรับขึ้นมาข้างบนได้หมด
ฮะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ขับก็ถ้าเกิดช่วง
ทีนี้ก็จะกลับมามองเรื่องตรงนี้ครับด้วยการที่มันสามารถพับอย่างนี้ได้หมายความว่าไงหมายความว่ามันไม่ได้พับแค่ข้างหน้าได้ด้วยแบบนี้ครับ เห็นไหมครับคือทีนี้มันจะมีผลอะไรถ้าสมมติคนที่ความสูง180 เซนติเมตรปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือหนึ่งถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับ มันจะชนแล้วขี่ไม่ได้
อ่าใช่ ขาชน
ใช่ทีนี้สิ่งที่เราทำคือแค่นี้ครับ
มันก็จะหลบแล้ว
แต่ขาชนบางทีต้องระวังเราชนมากๆเดี๋ยวเมาครับ
อ่า
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
ขอบคุณครับตอนนี้เขาห้ามอยู่ครับ <laughs> อ่ะ
ทีนี้ปลดล็อกนะครับแล้วตัวนี้ครับ
โอ้หลักอานยาวมาก นี่อันนี้คุณสูงเท่าไหร่ครับ
ผมสูง172ครับ
172โอ้โหหุ่นดีเนี่ย
โอ้โห
นะ
คือแหม
อดีตนายแบบเลยนะ 172นะ
ปกติจะใส่ชุดว่ายน้ำมาขายของแต่ทุกวันนี้อายไม่กล้า
เหรอฮะอ่ะแล้วขี่ได้เดี๋ยวนะผมขอนิดนึงอันนี้
เห็นไหมครับว่าขาผมจะลอยขนาดนี้ครับ
โอเคขาลอยก็ยังขี่ได้ผมขอปั่นก่อนสักรอบหนึ่ง
ใช่ หมายถึงให้ผมปั่น
ปั่นแล้วค่อยบิดดีไหม
ครับได้ครับ
แล้วเราค่อยมาบิดกับปั่น
ผมจะให้สัญญาณแบบไหนดีครับคือถ้า
ฮะ
ผมทำแบบนี้แสดงว่าผมกำลังบิดหรือปั่นอ๋อเดี๋ยวมองทางไกลอาจจะมองไม่เห็น
อ่า เอารอบแรกก่อนแล้วกัน
รอบแรกอ๋อโอเคครับเป็นรอบๆไปแล้ว
รอบแรก ปั่นไปก่อนเนาะคุณน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้
น้ำหนักอยู่ที่70ประมาณ72ครับ
โอ้คุณหนักอย่างนี้สูง172น้ำหนัก72
ครับไม่ค่อยจะมีกินเท่าไหร่
โอ้โหนี่ไม่อ้วนเลยนะฮะหุ่นดีแสดงว่าหุ่นดีมากนะฮะ
อ๋อ
ใครสนใจติดต่อ
ผมใส่สเตย์รัดไว้
ใครสนใจติดต่อให้ไปเป็นนายแบบได้ไหม
คือผมเคยหันไปรับงานอยู่พักนึงปรากฏไม่มีใครจ้างเลยผมก็ทุกวันนี้ยังเครียดอยู่ไม่รู้เพราะอะไรครับ
อย่าให้เขาเจ๊งเลยเนาะ อ่ะอันนี้ปั่น
อันนี้ผมจะบิดไปก่อนดีกว่าครับ
ลอง ฮะ
เพราะว่าถ้าปั่นก่อนเดี๋ยวเหนื่อยครับผมบิดไปก่อน
โอเคอ่ะไหนคุณบิด โอ้โหฉิวเลยนะฮะเออโอเคนะ
ปั่นต่อแล้วครับ
เออปั่น อันนี้คือไม่บิดละ
อันนี้ไม่ได้บิดแล้วครับนี่คือผมปั่นอย่างเดียว
ปั่น โอ้ปั่นได้จริงนะฮะ แล้วบิดบิดปั่นปั่น
นี่
ว่ามีกระโดดอีกอ่ะ
ไม่ไหวครับโอ้ยขอโทษครับ
เอาบิดบิดปั่นปั่น
บิด
คราวนี้บิดช่วยปั่นช่วย
ปั่นจริงๆอย่างนี้ครับที่ผมบอกว่าเสน่ห์ของมันอยู่ที่ตรงไหนมันไม่ใช่การใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวหรือการปั่นอย่างเดียวนะครับแต่มันคือการทำงานร่วมกันอย่างเวลาออกตัวนะแทนที่ผมจะไปปั่นให้ผมจะบิดเบาๆแค่นี้แล้วผมก็ปั่นตามแล้ว
ฮะ หรือไม่เราก็ปั่นไปแป๊บเราก็บิดบิดบิดค่อยๆบิดค่อยๆบิด
ใช่ จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้คือถ้าเราต้องการที่จะได้กำลังนะครับให้ใช้การปั่นไปก่อนเพราะว่ากำลังเราส่งจะดีกว่าแล้วค่อยบิดตามกินไฟน้อยลง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในขณะที่เราบิดออกตัวก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยอยากแนะนำสำหรับล้อหน้าเพราะล้อหน้ามันเบาเวลาเราบิดออกตัวเนี่ยทำให้ล้อมันฟรีเพราะกว่ามันจะดึงให้รถมันวิ่งไปได้มันจะฟรีนี่เรียกว่าฟรีคืออะไรดอกยางมันก็จะสึกเร็วกว่าปกติ
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นการที่ปั่นคันนี้สนุกจริงๆคือปั่นออกตัวไปก่อนแล้วค่อยบิดตาม
อันนี้ของคุณมีรถ
มันจะไม่
demo ให้ลูกค้าลองได้เลย
ก็คือคันนี้เลยครับ
ก็คือว่าลูกค้าอยากมาลองมาตรงนี้ได้เลย
มาลองได้เลยครับ
แล้วก็ตอนลองปุ๊บอยากได้คันนี้เอาไปเลย
ไม่ได้ครับ <laughs> เปล่าผมอยากให้ลูกค้ารู้ว่าเนี่ยผมให้
<laughs> คุณมีคันใหม่ให้
demo มา3 ปีแล้วนะครับ
อ่าฮะ
เราไม่ใช่แค่คนเดียวที่ปั่นคือเป็นร้อยๆคนที่มาปั่น
แล้วคุณเปลี่ยนบัตรมากี่รอบแล้วเนี่ย3 ปีเนี่ย
แบตตัวนี้เพิ่งก้อนที่2ครับ
ก้อนที่สองนะก็คือชุดที่สอง
ครับ ชุดที่2ครับ
สมมุติว่า ไอเนี่ยเขาต่างจังหวัดเนี่ยเขาซื้อไปเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยมีปัญหาแล้วเขาสามารถเอาไปให้ร้านทั่วไปเปลี่ยนได้ไหมฮะแบตตัวนี้ข้างใน
คือจริงๆจริงๆเราก็คือมันจริงๆมันได้นะครับเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนไส้แบตได้เพราะจริงๆไอ้พวกนี้มันเหมือนลังคาครับ
เออ
แกะออกมามันก็ข้างในเป็น18650
ก็คือให้ช่างผู้เชี่ยวชาญเรื่องแบตว่างั้นเถอะเขาดูแล้วเขาไปซื้อได้
40 ก้อน ควรจะไม่ควรจะทำเองเพราะว่าพวกนี้กระแสไฟมันสูงครับผมเคยทำทีนึงนะเชื่อมาคือไฟบรรลัยกันเป็นยังไงเพิ่งเห็นวันนั้นครับเพราะว่าเผลอไปทำไอ้ไฟขายควงไปโดนบวกกับรถ
ให้ช่างเนาะ <laughs> แต่ว่า
ระเบิดเลยนะครับ
ถ้าเขาให้คุณสั่งได้ไหมสมมุติเขาไปใช้ต่างจังหวัดแล้วเขา
ตัวนี้ถ้าสั่งก็จะได้เป็นก้อนไปเลยครับ
เหรอ
ผมจะไม่ได้มานั่งเปลี่ยนให้เขานะครับ
อ๋อก็เอาเป็นก้อนไป
เพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายเป็นก้อนของผมยังถูกกว่าที่อื่นเลยครับอุ้ย
ส่งไป แล้วก็ให้เขาไปใส่ ใช่ไหม
<laughs> ก็คือก็เขาก็จะได้เป็นก้อนนี้ก้อนใหม่ไปใส่เลยครับ
ฮะ
ทีนี้ตอนนี้มันสามารถเลือกความจุได้ตอนนี้ผมจะมีความจุอยู่ที่3ขนาด8แอมป์10แอมป์10แอมป์แล้วก็12แอมป์
ราคาเท่ากันไหมฮะ
ราคาจะต่างกันครับจะต่างกัน step ละ step ละเท่าไหร่ step ละประมาณ700 บาท
แล้วราคาเนี่ยราคาคือ
เริ่มต้นที่ 3,000 บาท
13,900 ได้แบตขนาดไหนฮะก็คือสูงสุด
900 8แอมป์ครับ 8 แอมป์ เป็นตัวต่ำสุดครับ
ต่ำสุด
8แอมป์เนี่ยคือสเปคก็คือ30
30โอ้ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็
10แอมป์ก็จะเป็น40แล้วก็ถ้า12 แอมป์ก็จะเป็น 50
อ๋อ ก็อาจจะถ้าเกิดมาสมมุติว่าขี่ไปสักพักหนึ่งอยากจะเปลี่ยนให้แอมป์มากขึ้นมาหาคุณได้
ใช่ได้ครับได้หรือจะเลือกตั้งแต่แรกก็ได้อันนี้คือแล้วแต่
สามารถ ก็เพิ่มตังค์
ครับแต่จริงๆผมไม่แนะนำให้ใช้ที่เป็นตัวใหญ่ตั้งแต่แรกหรอกครับเพราะว่าสุดท้ายถ้าบางคนไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพเหมือนเต็มที่มันเป็นการจ่ายเงินที่แบบ
สะ อ๋อเอาแค่นี้พอแล้ว
มันใช้ไม่คุ้มนะครับ เพราะจริงๆสำหรับผมผมคิดว่า30 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งมันเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองแล้ว
เมื่อกี้เราข้ามไปก็ชาร์จหนึ่งครั้งใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 4-6 ชั่วโมงอันนี้คือกรณีถ้าแบตเกลี้ยงเลยนะครับ
4 ถึง 6 แบตเกลี้ยงเลยอ่ะ
แต่มันเป็นเหมือนลิเธียมไอออนก็เหมือนโทรศัพท์มือถือคือเพราะนั้นมันไม่จำเป็นต้องรอให้หมดจะชาร์จเมื่อไหร่ก็ได้
อ่า เราสมมติขี่ไปวันนี้รู้สึกว่าโอเคมันเริ่มหนืดแล้วเอาไปชาร์จได้หรือว่าขี่ไปวันนี้เฮ้ยวันนี้ใช้ไปเยอะแล้วแต่แบตยังไม่หมดหรอกแต่ว่าตอนเย็นชาร์จไว้ได้เลย
ใช่ครับ ได้เลยครับเพราะคือมันไม่มีปัญหาเรื่อง
กล
memory effect ครับมันสามารถได้ชาร์จได้ตลอดเวลา
าง ชาร์จแบตมือถือได้ตั้งเสียบชาร์จกลางคืนไว้
มันคือแบตประเภทเดียวกับโทรศัพท์มือถือเลยครับ
ก็คือถอดไว้แล้วก็เช้าค่อยมาเอาออก
ครับใช่ครับเพราะว่าอะไรจริงๆจะข้ามไหมวันสองวันก็ได้คือแต่จริงๆไม่ค่อยอยากแนะนำให้ข้ามวันนะครับแต่
ได้เนาะ
ถ้าลืมได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มันจะมีโหมด auto ก็คือถ้าเต็มมันจะตัด
อ๋อมันมีโหมด auto
แล้วก็ระหว่างการชาร์จมันจะเกิดความร้อน
แล้วมันจะมีไฟเขียวไฟแดงไหมฮะตอนชาร์จ
มีครับมี
คือ
ถ้ากำลังชาร์จจะเป็นไฟแดงแล้วถ้าเต็มก็เป็นไฟเขียวซึ่งก็เหมือนกับโทรศัพท์มือถือที่เราใช้แล้วครับใช่ครับ
ตอน ไฟแดง ไฟเขียว อ๋อเหมือนกันเลยก็แสดงว่าสมมุติว่าเขาชาร์จไว้แล้วเขาไปไหนก็ได้แล้วเขากลับมาเฮ้ยอ๋อไฟเขียวแล้วก็ดึงออก
ครับก็คือแต่ไป อย่าไปไกลแล้วกันครับเดี๋ยวกลับมาไม่ถูก
<laughs> โอ้ก็ชาร์จไว้แล้วไปเชียงใหม่
เอาได้ครับยังไง
แล้วก็เขียวแล้วกลับมา
แล้วบอกผมว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะช่วยดูแล
ขอบคุณนะครับ <laughs> คราวนี้ถ้าลูกค้าดูคลิปเนี่ย
ครับ
อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอยากจะสั่งเนี่ยคุณส่งให้ได้ไหม
ผมมีบริการส่งก็ทางเคอรี่ครับทางเคอรี่หรือว่าก็ทางพวก
เคอรี่
express ต่างๆครับไม่ได้เจาะจงว่าที่ไหนครับ
ส่งนี้ก็ฟรีเลย
จะ <laughs> ตามระยะทางครับ
อ๋อโอเคคิดตามจริงจากที่เคอรี่เขาคิด
คือแต่ตรงนี้ ใช่แต่ตรงนี้ผมว่าขอให้ซื้อมาก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นมันก็น่า
เป็นกล่องมีอุปกรณ์ครบเลยเขาลูกค้าไปปุ๊บถอดใช้ได้เลยใช่ไหมไม่ต้องประกอบมาก
จริงๆแล้วถ้า packing ใส่กล่องนะครับมันก็อาจจะมีการถอดอุปกรณ์บางตัวที่ทำให้มันสามารถที่จะลดขนาดได้เล็กลงเพราะไอ้การที่จะประกอบเป็นคันอย่างนี้ไปใส่กล่องมันอาจจะใหญ่ลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะออกก็คือนี่ครับหนึ่งนะครับตัวนี้ออกก่อนละ
อ่า อ๋อโอเคโอเค
มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
อ๋อโอเค
แล้วหลังจากนั้นตัวนี้ก็จะถูกติดไว้ข้างๆคือมันจะถูกถอดออกอย่างนี้ครับ
อ๋อแล้วก็พับใช่ไหมฮะ
แล้วก็ไว้อย่างนี้แล้วก็เบาะเอาออกอย่างนี้ครับ
อ๋อ อ๋อนั่นก็ไม่ยากแล้วก็คือว่ามันไม่ได้หลุดออกจากกันไปเลยถึงขนาดต้องมานั่งบัดกรีสายไฟนะ
ไม่ยากครับ ไม่ใช่ครับ ตัวนั้น <laughs> ตัวนั้น
อะ ถึงขนาดว่าเอาออกจากกล่องแกะกล่องมาปุ๊บต้องมานั่ง
เฮ้ยมันมีใครทำแบบนั้นด้วยเหรอครับ
ปอกสายไฟพันเทปอะไรอย่างนี้ไม่มีเนาะ
มันมีใครขายรถจักรยานไฟฟ้าแบบนั้นด้วยเหรอครับ
โอเคเอาเป็นว่าคุณมีส่งแล้วก็คิดตามจริง
คือ ใช่ครับก็คือคิดตามจริงครับ
เพราะเดี๋ยวนี้เคอรี่ไม่แพงนะการขนส่ง
ไม่แพงครับไม่แพงวันก่อนผมส่งของจากนี่ไป อุตรดิตถ์ ครับใช้เวลาประมาณ2 วัน
ฮะ
ฮะแล้วก็รถทั้งคันเลยนะครับคิดค่าส่งอยู่ที่ประมาณไม่เกิน400 บาทครับ
อ๋อมีคนสั่งแล้วด้วย
มีครับมี
รถทั้งคันรถไฟฟ้า
ใช่ครับ
โอ้ส่งไปอุตรดิตถ์เลยฮะ
ใช่ตอนแรกสั่งครึ่งคันผมไม่ขายครับเพราะว่าใช้ประโยชน์ไม่ได้
โอ้โหเวิร์ไวเว็บนะฮะเนี่ยโอ้โหมีไปร้อยชลิตป่ะ
อะไรนี่เขาร้อย
ร้อยชลิต <laughs> ลาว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 
ถ้าคือ ถ้าสั่งก็มีครับเพราะวันนั้นมีลูกค้ามาจากตุรกีมาก็จะมาสั่งเหมือนกัน
อ่า ถ้าเกิดโอเคเขาโทรมาสั่งเขาเห็นคลิปแล้วโทรมาสั่งอยากได้รุ่นนี้มันมีกี่สีฮะเนี่ย
สองสีครับจริงๆจริง
เอาเป็นว่าอย่างนี้เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมจะแปะเบอร์โทรศัพท์
อ๋อครับ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มีไลน์ด้วย
มีนามบัตรอยู่ครับเดี๋ยวให้นะครับมี
มีไลน์ โอ้มี ID ไลน์ไหมฮะ
อยู่ในนั้นหมดแล้ว
สมมุติว่าลูกค้าดูเนี่ย ผมจะปักไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ
ครับ
แล้วก็ add ไลน์มาแล้วก็ให้ถ่ายรูปให้ว่าถ่ายรูปให้ดูหน่อยว่ามันมีกี่สี
ครับ ครับจริงๆแล้วถ้าตอนนี้ลองดูสีคร่าวๆได้เลยนะครับ
ยังไง นะฮะ
เผื่อถ้าบางคนแบบว่าอาจจะไม่สะดวก
คุณมีเฉดแบบว่านี้เลยไหมเหมือนรถยนต์เลยไหมเป็นแคตตาล็อก
โอ้ คือ อันนั้นต้องจ่ายเพิ่มนะครับ
เฉด โอ้โห
มันมีให้เลือกมากกว่าเฉดอีก
โอ้โหนะฮะ
อันนี้เดี๋ยวลองดูไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าอย่างบางคนเขาอาจจะไม่สะดวกในการ add ไลน์คือรู้สึกไม่สะดวกสำหรับเขาเพราะงั้นถ้าเห็นสีเนี่ยตรงนี้มันจะได้ตัดสินใจได้ระดับหนึ่งก่อน
อ๋อฮะ ไม่ใช่มีแต่สีแดงใช่ไหมฮะ
เชื่อดูสิครับมันทำให้ผมชีวิตผมสะดวกมากเลยนะ
โอ้โหใช่ใช่ใช่โอ้โห เร็วจริงนะฮะ ยอมรับว่าเร็ว อันนี้อ้อนี่โอ้โหมีสต็อก
อ้าวอ๋อ
อันนี้คือสีน้ำเงิน
อันนี้คือสีน้ำเงินน้ำเงินกรมท่าน้ำเงินกรมท่านะมันจะเป็นสีน้ำเงินแบบ metallic มันจะออกด้านๆหน่อย
อ๋ออะไรดัง
อ๋อไฟหน้าครับ พอดียังไม่ได้ติดเข้าไปครับ
อ๋อ
อ๋อนี่อ๋อจะได้ให้เห็นว่ามีสีอะไรบ้างครับ
อ๋ออันนี้มาดูสีนะฮะไม่ซีเรียส เป็น
ไอ้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่คือจะแยกตามเพศเลยจากประสบการณ์
อันนี้จะพันในพวกนี้มาให้หมดเลย
ใช่จากประสบการณ์ผมว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบสีน้ำเงินแต่เป็นน้ำเงินกรมท่าจะดูเท่แต่ถ้าผู้หญิงจะชอบสีแดงครับมันดูมีพลังลึกลับ
อ๋อฮะ ใช่ใช่สีแดงมันสด มันสด
แล้วส่วนใหญ่ทำไมผมถึงเอาสีแดงมาให้ลองรู้ไหมครับ
มันกลางคืนมันเห็นด้วย แต่สีเหลืองไม่มี
สีเหลืองเนี่ยตัวนี้เป็นตัว demo เลยครับเป็นตัว
อันนี้ไม่ใช่รถไฟฟ้า
ใช่ครับเป็นธรรมดาครับ
อ๋อแต่ว่ารถไฟฟ้ามีสีเหลืองนี้ไหมฮะ
ใช่ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
คือพวกนี้ถ้าทำผมต้องออเดอร์ประมาณ100 คันไม่มีปัญญา
ก็คือมีสีแดงกับสีน้ำเงิน
เยอะไป รู้ไหมทำไมผมถึงเอาสีแดงมาให้ลอง
ฮะ
ตัวนี้ปั่นได้เร็วกว่าสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าสีมันร้อนแรงฮะ
อ๋อ
อันนี้เป็นความลับนะฮะ
ขอบคุณครับคุณไม่รับแล้วเหรอครับรู้ไปหมดแล้ว
โอ้ยตายตายขอโทษเราลืมตัว
โอเคแต่จริงๆมันจะแพ็คกล่องเป็นกล่องเลยนะฮะ
เป็นกล่องครับ
แต่ถ้าเกิดมาลองที่ร้านนี้ก็ได้
จริงๆอยากให้มาลองก่อนตัดสินใจนะครับถ้าเป็นไปได้เพราะว่าอะไรคือผมไม่ได้เน้นว่าผมจะต้องขายได้นะครับปั่นชอบแล้วค่อยตัดสินใจครับเพราะจักรยานแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มาลอง อ๋อโอเค นั้นใครที่ดูคลิปนี้ไม่ต้องมาซื้อนะฮะ
เออ
ไม่เน้นขาย
โอ้โหคือ
ก็คือว่าไม่ต้องซื้อเลยนะฮะ
เมื่อกี้ผมพูด ตรงไหนให้คิดได้ขนาดนั้นคือ
ก็คุณบอกว่าคุณไม่เน้นขายนะฮะคุณมาให้มาปั่น
ไม่ใช่แต่ ไม่ได้ถึงกับไม่ชี้เลยนะฮะ
ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะฮะไม่ต้องซื้อนะฮะมาปั่นพอ
ครับได้
มาปั่นที่ถ้าไม่มีโอกาสปั่นก็ไม่ต้องซื้อเลยนะฮะ
แหมตรงไหนที่ผมพูดทำให้คิดวันหลังจะไม่พูดอีกแล้วครับกลัว
ล้อเล่นครับล้อเล่น ก็คือว่า
ผมไม่ได้ล้อเล่น
ก็คุณมาลองได้ใช่ไหมแต่ไม่แต่ว่าจริงๆเมื่อกี้ผมถ่ายให้เขาดูแล้วล่ะคุณขี่อย่างเงี้ยลูกค้าที่เขาเคยใช้รถไฟฟ้าเขารู้ว่าจะใช้ยังไง
จริงๆควรจะมาลอง ครับ
แต่ว่าตอนนี้ข้อแตกต่างมันคือมันพับได้
มันเป็นเรื่องของการพับ
กับมันเรื่องของการพับแล้วก็เอาติดตัวใส่รถหลังท้ายรถ
จริงๆผมไม่แน่ใจว่าอย่างนี้จะเรียกว่าพับหรือคือผมใช้คำถูกหรือเปล่าเพราะว่าลูกค้าบางคนบอกมันไม่ใช่การพับนะแต่มันคือการย่อตัวถังเข้ามา
ไป ฮะ ฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันปั่นได้จริง
ครับ
เมื่อกี้ที่ปั่นเนี่ยคือปั่นได้ปั่น
โอ้คือ
ก็คือว่า
ความเร็วได้ 20 อัพอะครับ
ถ้าปั่นไปซื้อของแล้วแบตหมดสมมติไปเที่ยวเนี่ยแล้วปั่นไปไกลสักหน่อยนึงเฮ้ยเดี๋ยวคล้ายๆกับออกจากโรงแรม
ครับ
จะไปซื้อของที่เซเว่น
โอ้แต่ขาอาจจะสั่นนะครับออกจากครับ
ปั่นไปสักพักหนึ่งเซเว่นมันไม่มาสักที
ครับ
เพราะว่าไปปั่นที่ปาย
โอ้โหคือ
มันอาจจะไกลเซเว่นมันอาจจะไกลสัก
นี่
3-4 โล
เรากำลังพูดถึงเรื่องอะไร
ขึ้นเขาลงเขาแล้วแบตหมดสมมติเรากำลังเอาไปใช้ที่ปายไง
คือ อ๋อ ไปถึงขนาด
แบตหมดคุณสามารถปั่นกลับมาได้
ผมว่าโทรเรียกแก๊ปไปส่งง่ายกว่า
ใช่ไหมฮะอันนี้คือเราพูดแบบว่าถ้าเกิดเราไปแบตหมดกลางทาง
ครับ อ๋อโอเคกรณีจริงๆครับ
เป็นจริงเป็นจังหน่อยครับ
ครับดึกๆด้วยอย่างเงี้ยนะโพเพอะไรเงี้ยไม่มีแก๊ปไม่มีโทรศัพท์
นะ นะ โอเคเพราะว่าจริงๆแล้วมันหิ้วใส่รถหลังแล้วก็ไปขี่ที่แหล่งท่องเที่ยวได้ไปเขาหยงเขาใหญ่ได้
สบายครับสบาย
สมมติผาพักที่ผากล้วยไม้เนี่ยแล้วขี่ไปที่ทำการ
โอ้โหคือ
ขี่ไปที่ทำการเพราะว่าผากล้วยไม้ที่ทำการมันห่างกันประมาณ4 โล
โอ้ยสบายครับสบาย
ก็คือปั่นไปซื้อข้าวแล้วก็ใส่นี่คุณแถมตะกร้าด้วย
ครับ เออมันจะกล้าหน้าด้วยครับ
ก็คือเอาห่อข้าวใส่ได้เลย
เออ <laughs> คือ
นะเนี่ยใส่ตรงนี้
ใส่ข้าวเป็นกระสอบยังได้เลยครับกระสอบเล็กๆ
โอ้ นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะสนนราคาอยู่ที่ 13,900นะฮะ
เออ13,900 บาทครับ แล้วพิเศษนะครับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับเติมลมให้ฟรีนะครับ
เติมลมให้ฟรี
อย่าไปหาที่ไหนนะครับไม่มีฮะ
แล้วก็มีราคาพิเศษด้วย
เออ
ก็คือคิดเป็นพิเศษเลย
ครับรับทันที 14,500โอเคแหมคือ
14,500 ราคาพิเศษ แล้วต่อรองได้
แต่ผมเดี๋ยวจะลดไหม
ต่อได้แต่จะลองหรือเปล่า
จะลองไม่รู้
แล้วแต่คุณ
เอาอีกแล้วชอบทำให้ผมอยู่ในสภาวะลำบาก
เอาถามจริงคุณไม่ลดสักหน่อยเหรอเนี่ย
เออจริงๆจริงๆเอาเข้าตรงๆเลยครับก็คือรถแหละครับ
คือถ้าเขาไม่เอาล้อสองล้อเลยเอาลดไหม
เออ
เอาสมมุติว่าเขา13,900เขาไม่เอาล้อเขาไม่เอาเบาะเขาไม่เอาแฮนด์เขาไม่เอาแบตเตอรี่เนี่ยคุณลดไหมไม่เอาที่ถีบด้วย
ผมว่าเขาเอาเฉพาะล้อไปเดียวจะมีประโยชน์กว่าครับว่าตรงนั้นมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แต่ล้อยังไปใช้อย่างอื่นครับ
<laughs> โอเค อันนี้พูดเล่นนะฮะก็คือว่าจริงๆแล้วโอเคราคานี้ก็แล้วแต่ความพอใจ
ครับ จริงๆแล้วอย่างผมเนี่ยคืออยากให้มาลองดูก่อนแล้วทีนี้จะรู้จริงๆจักรยานนะครับสำหรับผมถูกแพงไม่ได้อยู่ที่ราคาเลยครับอยู่ที่อะไรรู้ไหมครับ
ใช่ไหมฮะ เอ๊ะ อือฮะ
อยู่ที่ว่าได้ใช้มันบ่อยหรือเปล่า
อืม
ถ้าได้ใช้บ่อยทุกวันแล้วครับผมบอกเลยคือมันกลายเป็นว่าตัวนี้ยิ่งเหมือนไม่ได้จ่ายเงินเลยนะครับได้ฟรีๆครับ
มันก็คุ้ม เอาจริงเหรอเอาผมขับกลับเลยได้ไหม
มีลูกค้า ไม่หาต้องซื้อก่อนครับแล้วเดี๋ยวถึงจะรู้สึกว่า
อ๋อ ได้ฟรี
มีลูกค้าผมว่าหลายคนเหมือนกันที่แบบเขาเคยใช้ไอ้มอเตอร์ไซค์รับจ้างจากบ้านไปขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ๆฮะ อ่าใช่
เรียกมอเตอร์ไซค์จะลงรถไฟฟ้าก็เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปที่ทำงานวันๆโดนเข้าไป200-300 บาทนะครับ
อ่า
คูณง่ายๆคือถ้าเอากลมๆวันหนึ่งก็เดือนก็เจอเป็นหมื่นแล้วครับ
อ่าฮะแต่ขี่รถไฟฟ้าออกมา
เจอ 2 เดือนเนี่ย เท่ากับนี่เขาได้รถไฟฟ้าไปใช้ฟรีนะครับ2 เดือน
มีอีกนิดนึง
ครับ
คุณเคยบอกว่ามันเข็นได้
ครับ
อ่ะลองดูหน่อยพับแล้วเข็นได้สมมุติว่าคนที่
จริงๆไม่อยากใช้คำว่าเข็นอยากใช้คำว่าจูงมากกว่ามันดูน่ารักกว่า
สมมุติว่าคนขี่รถไฟฟ้าไปแล้วก็เอาขึ้นรถไฟฟ้านี่
ครับ
ก็คือสามารถไปอย่างนี้ได้
คืออยากเห็นนะครับว่าขึ้นบันไดเลื่อนเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวไปดูของจริงกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ
อ่าฮะ เอาได้เลยครับ คุณจะโอ้โหคุณจะขึ้นบันไดเลื่อนโชว์เลยเหรอเอาขา stand ออกก่อนดีไหมเดี๋ยวมันไปเกี่ยว
มันจะได้เห็นเลยครับว่าเนี่ยครับ อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขึ้นบันไดเลื่อนคุณต้องตกลงกับผมก่อนถ้าบันไดเลื่อนเขา
ว่า ผมเดี๋ยวผม
ชำรุดคุณต้องจ่ายผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่แต่เดี๋ยวผมก็ลงมาครับไม่ต้องกลัว นี่ครับ
ฮะ
step มันง่ายๆเวลาไปว่าผมเจออย่างนี้นะครับแล้วผมจะเล็งดีๆนะครับแล้วพอใกล้ๆจะถึงตำแหน่งที่นั้นผมจะพับอย่างนี้ครับ
โอ้โห อ่ะลงมาเลยครับลงมา
เฮ้ยไม่ได้ ขอลงฝั่งนู้น
อ๋อ
เดี๋ยวหกล้มมาอายเขา
โอ้โหขึ้นบันไดเลื่อนได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวดูเวลาออกจากบันไดเลื่อนทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างดู เนี่ยพอมันจังหวะที่ใกล้ๆจะถึงขั้นปลายผมก็จะเล็งแล้ว พอจริงๆอ่ะมัน
อ๋อ
บันไดเริ่มยาวไปหน่อยแล้วครับก็เลยมีแอร์ เนี่ยครับพอดูรถแล้วผมก็แค่นี้ครับ
โอ้
โอ้โหคือแบบปกติไม่เคยโชว์ให้ใครดูนะครับ
บันไดเลื่อนยังขนาดนี้ลิฟต์นี้ง่ายเลย
โอ้โหลิฟต์
สมมุติคนทำงานออฟฟิศเนี่ยเอาไปจอดไว้ข้าง
โอ้คือถ้าจะไว้ที่ทำงานนะครับผมบอกได้เลยแค่นี้ครับแล้วก็พับใส่ข้างๆโต๊ะได้แล้วครับเหลือนิดเดียวคนก็ไม่รู้แล้วครับว่ามีโต๊ะจักรยานอยู่ข้างๆใช่ครับ
ๆไว้ แล้วก็ไว้ที่โต๊ะข้างโต๊ะทำงาน ใช่ไหมฮะ ตะกร้าหล่นก็ไม่ถ้าเกิดบางทีคนไปทำงานก็ไม่ต้องมีตะกร้ามีเป้สะพายไป
ใช่ครับแต่จริงๆแนะนำตะกร้าดีกว่าใส่ทั้งน้ำทั้งอะไรได้เยอะกว่าครับ
อืมพับแล้วจอดได้ด้วย
นี่ครับ
อ๋อโอเคงี้ก็ไปตั้งข้างโต๊ะทำงานได้เลย
แล้วที่สำคัญนะครับเวลาปั่นที่อย่างผมตอนนี้รู้สึกเหงื่อออกน้อยๆนะครับสิ่งที่ผมได้ทำคือผมจะใช้เป็นดัมเบลครับ ยกขึ้นลงมาละ10 ทีกล้ามเนื้อจะสวยมาก
นะไหนลองดูหน่อยสวยไหมฮะของคุณสวยไหม
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้ไม่ได้ครับ
เอาลูกค้ามาเยอะแล้วฮะก็โอเคครับขอบคุณมากนะครับพามาชมรถไฟฟ้านะฮะ
ใช่ครับ
อันวันนี้ละเอียดเลยนะก็คือว่าคุณจะมีอะไรที่มันละเอียดมากกว่านี้อีกไหม
โอ้เยอะๆครับเยอะจริงๆแล้วพวกนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการใช้งาน
เหรอเอานี่โอ้โห
เพราะว่าแต่ละคนจะมองไม่เหมือนกันครับแต่ส่วนผมว่าผมโอ้โห
น่ารัก นะฮะ นะฮะสนใจมาชมได้นะฮะเดี๋ยวผมจะปัก location กับเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ